ใหญ่จริงๆครับ กำมังใหญ่ครับโอ้โห สาย ครับผมพี่น้องให้พี่น้องรับชมครับปลาพอเหลวแรงอยู่ครับมื้อนี้ ครับ เหลวแรงอยู่ดอกครับ มากี่ชั่วโมงครับ โอ้ครับ ปลาละวากำลังงามปลาเราอู้กำมังใหญ่ครับโอ้โห ใหญ่เลยครับ เป่งเลยครับพี่น้อง มากับความฟุกครับพี่น้องที่ล่ะ ไม่ดูถือว่าพลาดนะครับ ไปอีกแล้วครับ ไปเรื่อยครับพี่น้อง เจอเบา เบาเจอเบาครับพี่น้อง โอ้ ไหนพ่อนอกครับ โอ้ วิ่งเลยครับพี่น้องวิ่งเด้อ โอ้โต งามไม่ได้ครับพี่น้อง แต่ว่าหมากสายผมใส่สายหนาหน่อยแห้งครับต้องเปิดอ่อนๆครับพี่น้อง โอ้โอ้ขาดแล้วครับผมว่า เส้นใดมันยากอยู่ครับผมว่า อ๋อครับพี่น้องลุ้นกันครับผม เอาครับลุ้นกันครับสิมานบ่แสนบ่โอ้ แรงอยู่เด้ครับพี่น้อง คุณบ่ครับโอ้ ตะโกครับตะโกกู้ตะโกครับ ตัวสายหน่อยแห้งครับพี่น้องเดี๋ยวมันอยู่บ่ มาครับมา โอ้ครับ ช่วงค่ำๆเขาครับโอ้กอเกหลังบ่พี่น้อง โอ้ขอปากอยู่ครับขอปากโอ้ยังไม่ยอมครับยังไม่ยอมครับ ยังไม่ยอมครับโอ้ยังไม่ยอมอยู่ครับ อ้าว เรียบร้อยครับโอ้โห สวยเลยครับน้องตุกๆเลยครับ โอ้ โอ้ครับตะโกก อ้าว โกครับตะโกกโอ้เป่งเลยครับ โอ้ นี่ครับพี่น้อง สาย สายหนาสายชิงผมนี่น้อยหน่อยนะครับ ครับสายชิงกันเนี่ยจะจะเห็นครับพี่น้องน้อยนะครับ เห็นไหมครับพี่น้องน้อยนะครับนี่สายชิงครับ อยู่บ่ อ้าวอ้าว ครับ มาตอนเย็นๆครับโอ้ตัวใหญ่เลยครับนี่ เอาครับชมไปเรื่อยๆครับพี่น้อง อ้าวครับผม อยู่ครับพี่น้อง อยู่ครับกินเบาๆนั่นโดนครับ โดนครับพี่น้อง อ๋อไปยังครับ นี่กินเบาๆครับพี่น้องนี่ครับ กระมังครับกระมัง เบาๆ โอ้ ใส่เสียงเลยวะนะ ไปยัง โอ้นี่ครับตัว ก่อกวนครับพี่น้อง หัวเมียนครับ ถึงพื้นแล้วครับ ยก ล้อครับ เอาละครับเอาละครับ สัญญาณชีพมาแล้วครับ นักแล้วครับนักแล้วครับเริ่มนักแล้วครับ เบี่ยงครับพี่น้องอยู่ครับ อยู่ครับ โอ้ใส่สวยเลยครับพี่น้อง ปลาสอยบ่อครับแลนน้องส่งนี่ แลนจะเจอปลาสอยปลาจอกนะครับผม อ้าวปลาสอยใหญ่ครับพี่น้อง โอ้ครับ ปลาละวากำลังงามปลาละวาโอ้อ้าวตกน้ำพอดีครับ ใส่ตัวงามๆเลยครับ เอาไหมครับเอาอีกครับพี่น้อง เอาขั้นหน่อยไปเล่นว่าป๋าผมมีสองขั้นนี่ผมเล่นขั้นเดียวหนึ่ง นะครับถึงผืนมันน้ำแรงนะครับตะเกา ถึงผืนแล้วยกน้อยนึงครับมาแล้วครับ มาวอ เช็คแป๊บนึง อ้าวดับครั้งดีนี่วะครับพี่น้อง ดับครั้งดีนี่วะ รอสักครู่ครับสักครู่มาแล้วครับ เอาเนาะครับพี่น้องเนาะ มีอย่างนี้ครับพี่น้องเอาเลยครับพี่น้องจะปล่อยนานครับ ตัวนี้ใสสวยเหมือนเดิมครับ โอ้ โอ้โหแห้งกันครับพี่น้อง โอ้สกางบ่ กำมังบ่ครับโอ้ แห้งอยู่ครับพี่น้องแห้งอยู่ โอ้กำมังใหญ่ครับโอ้โห ใหญ่เลยครับ เป่งเลยครับพี่น้อง เอาครับไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆครับผมเอารุดอีกแล้วอู้กล่องกล่องรุด เห็นใส่กล่องด้วยครับพี่น้องครับ ส่วนไหนยังอยู่ มาแล้วครับมาแล้วครับ ไผ่ปลามันขึ้นอยู่ได้ปลา ไผ่ปลาก็ขึ้นอยู่ได้ กินส่งยันหยาด เอาเบิ้ง ปลาสอยว่าหรือไปไทย นี่นี่ปลาไทยหรือปลาสอยครับพี่น้องถึงจังหวะนี่ โอ้ คือบัวดินปลาอีหยังครับเนี่ยนี่ โอ้ หนุ่มเป็นบาทครับพี่น้อง ปลายังโอ้ แห้งเติบไปเลยครับพี่น้องโอ้ มากับความฟุกครับพี่น้องที่ล่ะขอทองมาเลยครับจังขนาดโอ้โห เอาครับ มานำ กิน พามาครับมา โอ้บไดเอาครับหัน เอาว่าท่านครับหัน ย่างให้แรงเลยครับ เปียงอยู่ครับพี่น้องอยู่ครับสอยวอ สอยวอกระตุกกระตุกครับ อืม อู้ยครับผมสอยอีกแล้วครับ สอยอีกแล้วครับพี่น้อง ไม่ดูถือว่าพลาดนะครับ ที่จะไปทางสปิวครับ เอาไปเรื่อยครับพี่น้อง ไปเรื่อยครับ นี่ครับ มาอีกแล้วครับถึงพื้นเอาเลยครับ เปี้ยงครับพี่น้องอยู่ครับอยู่ครับ อยู่ครับไม่ดูถือว่าพลาดครับ อ๋อสอยอีกมั้งครับพี่น้องสอยอู้เจิดดีพลาดครับ สอยอีกแล้วครับพี่น้อง สวยอีกแล้วครับสวยๆครับ ไปเรื่อยครับไปเรื่อยเรือผ่านมาแล้วครับ เรือผ่านมาจะขาดช่วงไปน้อยนึงอยู่ครับ ครับ เบี่ยงอยู่ครับพี่น้องใสสวยครับพี่นุ้ย โอ้บ่อยากขึ้นนะครับเปิดน้ำหลอกจักน้อยนึงครับเพื่อความชั่วครับ บ่อยากขึ้นนะครับพี่น้องสกลางไงบ่กระมังไงบ่ โอ้แรงครับพี่น้องแรงครับ กระมังไงบ่ครับพี่น้อง เห็นตัวบ่ โอ้กระมังใหญ่นะครับ ยกขึ้นมาเนาะพี่น้องยกขึ้นเลยครับเนาะ ยกขึ้นเลยครับโอ้โห ใหญ่เป้งๆเลยครับพี่น้องพี่ ใหญ่จริงๆครับ กระมังใหญ่ครับโอ้โห สวยแม่นบ่สวยแม่นบ่ สวยแม่นบ่ คือขยงบ่คือหยัง นั่นครับ นี่เอาไปเรื่อยครับพี่น้อง เบี่ยงอยู่ครับพี่น้องอยู่ครับ อยู่ครับ เอาหลุดสบ่ขยงบ่ เอากระมังครับ ครับผมพี่น้องให้พี่น้องรับชมครับปลาพอเหลวแรงอยู่ครับมื้อนี้ ครับ <laughs> เหลวแรงอยู่ดอกครับ นี่มาเมื่อกี้ชั่วโมงครับ ในเรื่องอยู่ครับพี่น้อง มั่งกับตัวใหญ่อยู่ครับ ใส่เลยปลากลุ่มไปยังอ้าวครับผมพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ